สร้างเสร็จเมื่อต้นเดือนธันวาที่ผ่านเจอพยูนแล้วเหรอครับ
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเหมือนตัวผู้กำลังเคี่ยวพาราสีตัวเมียอยู่
ขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้โห
แต่พอดีเจอฝูงลิง
ถ่ายแล้วครับ
บนบน
ครับสิ่งที่เราเจอคือเจอข้างแต่ตอนนี้โดนโดนลิงลุมอยู่นะครับเดี๋ยว นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะครับตอนนี้นะครับจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนั้นเป็นอีกจุดหนึ่ง เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในการมาเที่ยวจังหวัดตรังของเรานะฮะเพราะว่าที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมที่นี่นะครับจะมี ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ก็คือโป๊ะลอยน้ำหรือสะพานลอยน้ำให้เราไปชมวิวถ่ายรูปกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเนี่ยครับมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปครับ และก่อนที่จะเข้ามานะครับอันดับแรกก็คือเราต้องมาจ่ายค่าธรรมเนียมอุทยานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าค่าธรรมเนียมอุทยานเข้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ค่าธรรมเนียมอุทยานเท่าไหร่ครับ
อ่าผู้ใหญ่คนละสี่สิบบาทค่ะผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปไม่เก็บเด็กต่ำกว่าสิบเอ็ดปีลงมาไม่เก็บเด็กสิบสองปีขึ้นไปนักเรียนนักศึกษาคนละยี่สิบบาทค่ะ
อ่ะส่วนนี้คือ บัตรค่าธรรมเนียมนะฮะคนละสี่สิบบาทนะครับเราเป็นผู้ใหญ่นะครับยังไม่เลื่อนขั้นถึงกำนัน และส่วนข้างในศูนย์บริการ อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะครับเราจะเข้ามาจะมีมุมที่จะให้ความรู้กับเราในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นแหล่งหญ้าทะเลนะครับม้าน้ำพยูนหรือสัตว์ต่างๆที่อยู่ในทะเลนะครับแนวปะการังปะการังมีพร้อมครับที่สำคัญนะครับจะมีรูปปั้นแบบนี้นะครับให้เราได้แวะถ่ายรูปเล่นด้วย อันนี้คือไม่ใช่รูปปั้นสิหุ่นอันเนี้ยเป็นแกะสลักด้วยไม้นะฮะเป็นรูปของพยูนนะครับส่วนอันนี้จะเป็นตัวพยูนที่ถูกสตาร์ฟไว้นะครับ
ชาติหาดเจ้าไหมยินดีต้อนรับสู่สะพานท่าเทียบเรือลอยน้ำบริเวณเขาแบนะค่ะ ขึ้นเส้นทางเลยค่ะ เขาเรียกว่าสะพานท่าเทียบเรือลอยน้ำนะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าทุ่นลอยน้ำ เราก็จะเดินทางไปยังเขาแบนะนะคะ ไปดูกันว่าที่บริเวณเขาแบนะเนี่ยมีอะไรบ้าง ด้านซ้ายของเรานะคะ ที่เห็นเป็น เกาะก็จะเป็นเกาะมุกนะคะ เกาะมุกแล้วก็ถัดตรงนี้ตรงร่องน้ำก็จะเป็นแหลมยงหลำซึ่งเป็นที่อยู่ของพะยูน นะคะ แล้วก็จะมีหญ้าทะเลผืนใหญ่นะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นเกาะปลิงที่เป็นเกาะเล็กๆ จะเรียกเกาะปลิง แล้วก็ที่เป็นเกาะสูงๆเรียงรายกันอยู่ก็จะเป็น เขาเมงนะคะ สะพานท่าเทียบเรือลอยน้ำเนี่ยต้องให้รอให้น้ำขึ้นให้เต็มนะคะ เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยก็จะสวยก็คือให้ระดับน้ำสูงสุดนะคะ มันก็จะแบบอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นที่ ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในจังหวัดตรังเองนะคะ ในช่วงเทศกาลที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย มีนักท่องเที่ยวประมาณ สามหมื่น สามหมื่นแปดพัน กว่าคนเลยทีเดียวที่เข้ามาชมนะคะ แต่ว่าจะมีนิดนึงถ้าเกิดน้ำขึ้นเต็มสูงสุดเนี่ย มันก็จะไปโคลงเคงบ้างนะคะ แต่ก็ยังมีความปลอดภัยอยู่ค่ะ เปิดใช้เมื่อนะคะ ก่อนปีใหม่นะคะ ประมาณช่วงก่อนปีใหม่ แล้วก็ได้ใช้เต็มที่สุดก็ช่วงปีใหม่นี้นะคะ การเดินเราก็ต้องมองไปให้ตรงข้างหน้านะคะ อย่าก้ม ถ้าก้มเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกมึนมาก มึนแล้วจริงๆค่ะ
และนี่นะครับที่นี่เขาบอกว่า เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อต้นเดือนธันวาที่ผ่านมานะฮะแล้วก็เปิดใช้มาเมื่อช่วง สักธันวานี่แหละครับแล้วก็ช่วงปีใหม่เนี่ยคนเยอะถึง สามหมื่น กว่าคนเลยสำหรับที่นี่แสดงว่าเป็นจุดใหม่ที่น่าสนใจนะครับ นี่ครับตอนนี้นะครับน้ำเริ่มขึ้นนะครับแต่ยังขึ้นไม่เยอะนะครับถ้าน้ำขึ้นเยอะมันก็จะถึงขอบโน้นเลยนะครับ ไม่รู้ขอบไหนอะแต่ว่าถ้าน้ำขึ้นเยอะมันจะโคลงเคลงกว่านี้นะฮะ
ค่ะ อีกจุดหนึ่งปลายสุดนะคะ เราก็จะไปชมภาพเขียนสีโบราณ ยุคราวกว่า สามพัน ปีที่ผ่านมานะคะ ข้อมูลโดยกรมศิลปากรค่ะ ขึ้นสูงสุดก็จะมีระดับขอบเดิมที่เป็นคราบน้ำอยู่ตรงภูเขาตรงนั้น ระดับน้ำเต็มสุด ทุ่นก็จะลอยสูงขึ้นไป ตามระดับน้ำนะคะ มันจะมีความแบบเป็นเวฟอะค่ะ
มันเริ่มดึงๆแล้วใช่ไหมพี่ครับ
<laughs> อันนี้คือปลายสุดของสะพานท่าเทียบเรือลอยน้ำนะคะ อ่า หาจุดที่ยืน ให้ได้ก่อนมึนๆ อ่า ภาพเขียนสีโบราณอยู่จุดโน้นค่ะ
ตรง
ซูมได้ไหมคะ
นะอ๋อสีแดงๆเป็นรูปอะไรครับน่ะ
อ่าสีแดงๆเขาจะมีเป็นรูป หัวเสือ รูปปลา รูปมือนะคะ เขียนสีโบราณ สีก็จะจืดจางไปแล้วค่ะ เนื่องจาก
อ๋อที่เป็นรูปแมวอ๋อ
อ่า รูป รูปทางด้านซ้ายสุดก็จะเป็นรูปเหมือนรูปแมวหรือรูปเสือนะคะ แล้วมีรูปปลา แล้วก็เป็นรูปฝ่ามือนะคะ ตรงนี้จะเป็นภาพเขียนสีโบราณ
อ๋อรูปแมวรูปเสือและรูปปลา
ฝ่ามือ ฝ่ามือ
อ่าแต่พี่ก็บอกว่าอยู่ตรงนี้มันเริ่มงอกแงกแล้วครับ
เริ่มเริ่มจะแบบเป็นเวฟแล้วค่ะ ดึบดับดึบดับแล้ว เดี๋ยวแยกขวานะคะ เราจะไปดูเส้นทางชมพยูนกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเขาแบนะนะคะ
และเดี๋ยวนะครับเราจะไปตรงจุดชมพยูน ซึ่ง ที่นี่นะครับอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเนี่ยนอกจากจะมี วิวทิวทัศน์ที่สวยแล้วนะครับที่สำคัญนะครับความเด่นของประเทศตรังของเรานั่นก็คือการมีพยูนนะครับเป็น สัตว์ที่ มีความมหัศจรรย์นะครับที่สำคัญคือหาดูได้ยากมากนะครับตอนนี้ ไปพี่ได้ข่าวตรงนี้ต้องรอดใช่ไหมพี่
ต้องรอดค่ะ ต้องก้มต่ำนิดนึง
อ่าประเภทตรงนี้นะครับหัวสูงขึ้นไม่ได้นะฮะ ว้าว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 โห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  ป๊าบ
อ่า ต้องก้ม
มันมีช่องแค่นั้นครับ โอ้โห นี่มันสูงขนาดนี้เลยพี่
ครับผม
หอบ บอกเลยครับว่าหอบ
จุดแรกเราก็สามารถมองเห็นพยูนได้นะคะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไปดูพยูนจุดแรกก่อนครับเชื่อพี่ครับเดินตามหลังผู้ใหญ่นะครับลิงไม่กัด แต่ก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงนะครับที่นี่นะครับเมื่อหลายปีที่แล้ว ตอนสมัยผมยังวัยรุ่นอยู่นะฮะมาที่นี่ ที่เยอะมากที่สุดคือลิงนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ลิงไปไหนหมดแต่ว่าเราก็ยังมีอย่างอื่นนะ
ข้อควรระวังของจุดชมวิวที่หนึ่งนะคะ ห้ามปีนนะคะ ห้ามปีน ห้ามเกาะราวนะคะ เราก็ต้องมานั่งคอย ดูว่าพยูนเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาหายใจตอนไหน ก็สามารถที่มองลงไปจุดณจุดนี้ได้ หรือว่าบริเวณรอบๆนะคะ ต้องใช้เวลาตรงนี้
นี่ครับเห็นไหมครับห้ามปีนครับ
ห้ามปีน ห้ามปีนนะคะ
นี่ครับ ขึ้นมาบอกตรงว่าหอบนะครับแต่มันก็คุ้มค่ากับความว้าวของที่นะครับจุดชมวิวที่นี่นะครับเป็นจุดชมวิวที่เดินขึ้นมาไม่ได้สูงมากก็แค่ผมเหนื่อยเอง ตรงนี้นะครับก็จะเป็น จุดชมวิวที่บอกว่าขึ้นมาปั๊บแล้วจะดูพยูนได้นะฮะ แต่ก็ อ่าตรงนั้นจะเป็นเกาะมุกนะครับมีต้นไม้บังอยู่ ส่วนแนวที่จะดูพยูนคือแนวนี้เลยครับที่มีหญ้าทะเลเต็มๆเลยนะฮะ เจอพยูนแล้วเหรอครับ
ไม่ขึ้นแล้วประมาณห้านาที
อ่า ได้
ต้องรออีกห้านาที
นั่นไงนั่นไงขึ้นมาแล้วนั่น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 โผล่มาตัวหนึ่ง
เออมาแล้วมาแล้วน่า นิดนึง
โอ้โห นั่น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 สองแม่ลูกไหม สองแม่ลูกครับ เฮ้ยมันเป็นสองแม่ลูกหรือว่า อุ้ยเหมือนตัวผู้กำลังเคี่ยวพาราสีตัวเมียอยู่
นู่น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 ขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้โห
นั่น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 
โอ้โหภาพนี้
เออนี่เรามาคุ้มว่ะ
โอ้โห หายาก
ปกติมาแล้วเจอแค่กัน
เราบินลิบงไม่เคยเจอภาพนี้นะพี่
ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิม
ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมนั่นไงนั่นนั่นนั่นโอ้โห
แสงมาแล้วแสงมาแล้ว โอ้ยนู่นนู่นโอ้ย
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวโอ้เล่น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 
โอ้ โอ้เล่นนัก
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้น้ำเตือนเลย
ไม่เงียบเลยวันนี้
ไม่เดี๋ยวเขาไปเจอกัน
อ่ะ
อ๋อเมื่อกี้นะคะ เจ้าหน้าที่มัลติมีเดียของเรานะคะ ไปเจอค่างแว่นถิ่นใต้นะคะ จะอาศัยประจำอยู่บนเขาแบนะ แต่พอดีเจอฝูงลิงก็เลยแบบมันทะเลาะกันนะคะ เราลองไปดูนะคะ
ครับครับครับไหนเป็น
ค่ะ นอกจากนอก
นี่ที่ถ่ายแล้วเหรอ
ครับที่ได้แล้วครับ
บนบนบนเส้นทางนอก
โอ้ที่ถ่ายมาอย่างสวยเลย
นอกจากจะมีพะยูนแล้วที่เป็นจุด
ครับเดี๋ยวนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันแบบเงียบๆนะครับนำไปเลยครับวัยรุ่น
ถ่ายกันแบบเงียบ เงียบนะคะ เราจะไปดูว่าข้างว่านถิ่นใต้เนี่ยมันโดนมันโดนลุมจริงหรือเปล่าจากลิงแสมนะคะ เมื่อกี้ช่างเขาไปถ่ายมาแล้ว
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับพี่เขาบอกว่าตอนนี้นะครับเรา เดินมาณจุดชมวิวที่สองนะครับสิ่งที่เราเจอก็คือ มีเจ้าหน้าที่เขาที่รอจับภาพรอดูพฤติกรรมของสัตว์อ่าเป็นค่างนะครับเขาบอกว่าเจอค่างแต่ตอนนี้โดนโดนลิงลุมอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า อ่าแบบชัดๆนะครับมันจะเป็นยังไง เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาพามาครับ แต่ที่สำคัญนะครับ บรรยากาศดีมากอยู่ข้างในไม่ร้อนเลยครับ
ตอนนี้เรามาถึงเส้นทางที่เป็นจุด บี แล้วนะคะ เป็นเส้นทางจุด บี
เดี๋ยว พ้นพ้นต้นไม้เนี่ย พ้นต้นไม้ลมนี่กัน
พ้นต้นไม้ที่ล้มนี่ไปนะครับ
ตอนนี้ลิงเฝ้าอยู่สองตัว เนี่ยเนี่ยน้องอยู่นะน้องอยู่ข้างหลังครับ
โอ้ยชัดมาก อ่านี่ครับ เดี๋ยวให้น้องอัดวิดีโอให้นะครับกล้องเราไม่ได้พาเลนซูมมา อ่านี่ครับน้องอัดวิดีโออยู่ อ่าน่ารักมากครับอันนี้เป็น อะไรนะครับเป็นสัตว์อะไรนะฮะ
เป็นค่างแว่นถิ่นใต้ครับ นะผมค่างแว่น ปกติจะอยู่ครอบครัวเป็นครอบครัวนะครับแต่ตอนนี้ถูกรบกวนจากลิงแสมนะครับในพื้นที่นะครับ
มีเยอะไหมครับเนี่ย
ผมที่เห็นนะครับก็มีห้าหกตัวครับครั้งก่อน ในช่วงช่วงฝนตกก่อนหน้านี้ครับที่ที่เจอครับมีลูกด้วยครับมีลูกเล็ก
อืม
นะครับ
ไอ้ยาพาเบนนี่มา ครับไม่ดี อืม บรรยากาศที่นี่ดีมากนะฮะ แต่ที่สำคัญนะครับถ้าจะขึ้นมาเดินบนนี้นะครับแนะนำไปขอความ ขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับถ้าเป็นไปได้ให้เจ้าหน้าที่อุทยานเข้ามาดูด้วยนะครับเพราะว่า เขาจะช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทั้งหมด ที่สำคัญนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโชคดีมากเลยนะครับที่เรามาที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะครับที่สำคัญคือเราได้ดูพยูนด้วยสิ่งที่สำคัญคือพอเราเดินขึ้นมายังจุดชมวิวนะครับพี่แกนพามาตรงจุดชมวิวทำให้เราได้เจอสัตว์น่ารักประจำจังหวัดตรังของเรานั่นคือพยูนนะครับที่เหลืออยู่เป็นฝูงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคืออยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ อ่ะ แน่นอนเลยครับ นี่บอกเลยนะครับอ่าวันนี้ หลังจากที่เราได้มาดูตรงสะพานตรงนี้แล้วนะครับพี่เขาพาเราขึ้นไปดูยังจุดชมวิวนะครับและสิ่งที่เราเจอนะครับพยูนเหมือนที่บอกตะกี้นะครับจะบอกเลยว่านะครับจังหวัดตรังของเรานะครับมีสถานที่เที่ยวอีกมากมายนะครับให้เราได้มาสัมผัสกันอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะครับแต่ก่อนหลายคนอาจจะรู้จักนะฮะว่ามีอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมแต่คิดว่าข้างในไม่มีอะไรแต่ความเป็นจริงนะครับถ้าท่านได้ลองเข้ามาที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมท่านจะได้พบกับอะไรที่มันแปลกตาแปลกใจและความน่าตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นสิ่งที่เราไม่เคยจะเจอและสิ่งที่เราจะไม่มีโอกาสได้เจอเหมือนเช่นวันนี้ครับที่เราเจอพยูนสำหรับวันนี้นะครับขอฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะครับจะมาเที่ยวจะมาดำน้ำนะครับมากันได้เลยที่นี่นะครับ จ่ายค่าบริการแค่คนละสี่สิบบาทนะครับเด็กคนละยี่สิบบาทเด็กเล็กไม่จ่ายผู้สูงอายุไม่จ่ายนะฮะ และที่สำคัญนะครับอยากฝากไว้นะครับอย่าลืมว่าถ้าเกิดมาที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมหรือไปเที่ยวที่ไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือภูเขาหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับสิ่งสำคัญก็คือเรื่องขยะครับกรุณานะครับรักษาความสะอาดของสถานที่ท่องเที่ยวที่ท่านไปนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะดูแลได้ทั่วถึงนะครับที่สำคัญคืออยู่ที่เรานะครับจะช่วยกันดูแลรักษาได้มากแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราดูครับว่าเราจะพาไปไหนกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ